ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่
โอ้แม่นั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่
เหรอ มี ลูกค้ามาเนี่ยอยากให้เบิ่งดวงให้เนี่ย
โอ้
ว่างบ่
ว่างอยู่
ว่างอยู่ติ พอดีผมรู้จัก
ว่าจังได
กับน้องเขาแล้วเขา ผมเลยถามว่าจะเปิดช่องไหมอยากจะสนใจดูดวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย ถ้าสนใจก็ ลองเบิ่งบ่เสียหายอะไรเงี้ย
อืม
ครับ ชื่อแฟนนะชื่อผู้ชายอ่ะ ชะ
ชื่อผู้ชาย
ครับผมชยากร ชยากร
ชย ฮะ
ชยากร
ชยากร
ครับเป็นผู้ชายครับคุณแม่
เออชยากรโอ้เข้มเนาะ
เข้มจังเลย
เจ้าชู้นิดๆนะ
เออ
อ่า
เข้ม
เจ้าชู้ เข้ม
เจ้าชู้
เจ้าชู้พูดจริงทำจริง
เหรอ
บ่มักคนตัว
ครับ
อืม
บ่มักคนตั๋วบ่ติ เว้าจริงทำจริง
อืม อืม
แล้วหน้าที่การงานสิเป็นจั่งใดล่ะคุณแม่
หน้าที่การงาน จริงจังจริงใจรับผิดชอบ
ประมาณนั้นติ
อืม
ก็คือ เป็นคนเว้าตรงเว้าจริงทำจริง
เออเป็นคนที่ บ่หลอกแหลกนะ
ครับ
จริงจังจริงใจนะ
ครับ
เป็นคนบ่เอาเปรียบคน
ครับ ถ้าเฮ็ดธุรกิจจั่งซี้สิร่ำรวยบ่หรือว่าต้องเฮ็ดจั่งใดครับคุณแม่
เป็นหัวหน้าหรือ
เป็นเจ้าของ ธุรกิจครับเฮ็ดเองขายเอ้งครับ
โอ โอ้ดี อันถ้าเฮ็ดเองทำเองขายเองนี่แต่ว่า ใหม่ๆลูกค้าก็ เก่งจักหน่อยเนอะ ลูกค้าเก่งเก่ง
เก่งอะไรกัน
เก่งเอาเฮงเก่งคำพูด
โอ้เกรงใจแบบว่าบ่กล้าเข้าถึงติ
แล้วก็ เออบ่กล้าหลอกแหลกบ่กล้าตอแยนะอันนานๆไปโดนๆไปเขาสิฮักนะ
อาๆ โอ้ถึงสิรู้จักติ
ใหม่ๆนี่เขาสิเป็นแบบจังใดผู้ใดหวังดีน่ะสิฮักถ้าผู้ใดหวัง หลอกแหลกน่ะสิว่า
ครับ
อันจริงจังหลายจังซี่นะ
อืมครับ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะถ้าอยากดีแล้วมีแต่ดีกับดีนะคันลูกค้าลูกเพื่อนฝูงน่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคิดอยากดีแล้วมาคบกับเพิ่นน่ะมีแต่สิเพิ่นสิพาดีเพิ่นสิพา เฮ็ดแล้วต้องได้ต้องผ่านไปจังซี่นะให้ตั้งใจให้เฮ็ดจริงทำจริงจังซี่นะเพิ่นผู้เนี่ย
ครับ
ถ้าอยากดีแล้ว พาดีได้นะ
อ๋อ
นำพาได้เป็นผู้นำได้เป็นหัวหน้าได้
ครับ ประมาณนั้นติ
แต่ว่ามีเสียอย่าง
ข้อเสียคือหยัง
เสียอย่างถ้าบ่มีเงินนี่สิ ถ้าบ่มีเงินนี่สิอยากฝืดจักหน่อยคันค้าขายนะ
ครับ
สิตัวบ่เป็น โกหกบ่เป็น
ครับ
แล้วก็ บ่หลอกบ่ล่อผู้ใดบ่ เอาเปรียบไผนะ
ครับ
มีแต่ซื่อกับซื่อแต่ว่ามันหัง บางครั้งก็ หน้าตาเฮาดีอยู่แล้วเฮาก็ ตัวนิดๆก็ได้เดินสายกลางนะบ่ตัวหลายบ่ตัวน้อย
บ่ต้องเว้าความจริงติ
บ่ต้องเว้าความจริงหลาย
ครับ
แล้วก็ ไอ้เว้าแบบอย่าจริงจังอย่าจริงใจหลายเบิ่ง เขาเก่งอยู่แล้วเขานั่นอยู่แล้วนะ
อ๋อ ประมาณจังซั่นล่ะว่าติ
ประมาณนั้น
จังสิธุรกิจจังสิรุ่งเรืองติ อ๋อ
บางครั้งเฮาดีอยู่แล้วเขาก็เลยเก่งนะ
อ๋อ
บ่กล้าหยอกบ่กล้าตอแยบ่กล้าเซ็นบ่กล้ายืมจังซั่นล่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดมีแฟนชื่อว่า จิตราภาล่ะครับแม่
จิตตาภา
จิตราภาเป็นคนจังใดครับ
จิตตาภาแล้วก็เป็นคนใจบุญ เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคน มักสวยมักงามแล้วก็ ไอ้จริงจังจริงใจกับงาน
ครับ
ละเอียด
ครับ
เพิ่นทำงานหยังน่ะล่ะ
บ่รู้จัก
ติ
ผมบ่รู้จักครับคุณแม่
โอ้ บ่ก็สิถามว่าจั่งซี้นั่น
ครับ
งานนี่ต้องงาน
มันต้อง
มีชื่อเสียงจักหน่อยแล้วก็ไอ้แกสิเป็นคนที่ ถ้ามีเป็นคนมีฐานะน่ะมีแต่สิรวยกับสิดี
ครับ
นะ ถ้าบ่มีฐานะนี่ก็อยากฝืดจักหน่อย
ครับ
เพราะว่าแก เป็นคน ที่ตัวบ่เป็นน่ะ
อ๋อครับ
เป็นคนจริงเป็นคนซื่อ
อือฮึ
เป็นคนดีเป็นคนซื่อ
แล้วมีข้อเสียอีหยังบ่ล่ะคุณแม่
บ่มีข้อเสียมีข้อเสียอย่างเดียวที่ว่าบางครั้งก็ อย่าจริงใจอย่าจริงจังหลายอย่า แบบว่า ไอ้ คือว่า เขาเห็นหน้าเขาย้านน่ะถ้าเขาย้านเขาเกรง หรือว่าเขา เห็นจังซี่เขาบ่กล้าเขาบ่กล้าขายของเขาก็บ่กล้าเซ็นเขาบ่กล้ายืมน่ะ
อันนี้แฟนนี่เนี่ยบ่แม่นแฟนจิตราภา อันนี้ ชื่อจิตละจิตราภานะบ่แม่นแฟนนั่นน่ะ
แม่เข้าใจอยู่
อ๋อเข้าใจอยู่
สมมุติเปรียบเทียบ
อ๋อ
ถ้ามีแฟนน่ะ
อ๋อถ้าเกิดเฮ็ดธุรกิจเจ้าของก็สิ จะ มีปัญหานิดหน่อย ประมาณนั้นติ
เออ ก็คล้ายๆว่า รู้หลบรู้หลีกดีที่สุดนะเพราะว่าหน้าตาดีเงาเฮงดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ มีวาสนาในตัวอยู่แล้วนะเท่า
ครับ
ก็อย่าจริงจังอย่าจริงใจหลายแค่เนี้ยง่ายๆกล้วยๆนะอย่าจริงจังหลายอย่า ต้องแบบว่าปรับตัวเข้าหา
แล้ว อยู่นำกันสิเป็นคู่กันบ่ล่ะคุณแม่ ชยากรกับจิตราภาเนี่ยเป็นคู่กันบ่
โอ้
สิมีปัญหาหยังกันบ่สิควรเฮ็ดจั่งใดกันประมาณใด
ผู้นี้อยากเอาแต่ใจเนี่ยจักหน่อยเด้อผู้หญิงน่ะ
เหรอ
ผู้หญิงนี่อยากเวอร์ก็แม่น
มักสวยมักงามติ
ฮะ
เจ้าที่ฟังดูคือมักสวยมักงามติ
เออมักสวยมักงามแล้วก็มักของดี
อ๋อครับ
เออ มักสวยมักงามแล้วก็มักของดี ถ้าได้ผัวรวยแล้วมีแต่ดีกับดีถ้าได้ผัวบ่รวยก็อยาก บ่ถูกใจสิเป็นคนเว้าบ่ม่วนไปเลยจังซี่นะล่ะ
ครับ
สิบ่เป็นคนยอมคนนะ ปรับตัวเข้าหาคนบ่เป็นตอแหลบ่เป็นขี้ตัวบ่เป็นนั่นนะ
โอ้
อยากได้คือว่าอยากได้อยากได้จังซี่ล่ะ
ประมาณนี้ติ
สรุปแล้วก็เว้าง่ายๆ ท่าทางผู้หญิงคนนี้คือบักหลานน่ะ อยากได้แต่อยากอาย อยากได้แต่ คันลงทุนก็อยากลงทุนใหญ่ๆไปโลดลงทุนก็อยาก ได้ของยี่ห้อยี่ห้อไปโลดจังซี่ล่ะ
อ๋อ
ทั้งๆที่บ่มีทุนก็อยากบ่มีเงินก็อยากได้ของราคาแพงจังซี่ล่ะ
อ๋อครับ
นี่บักหลารู้ตัวว่าบักหลาก็เป็นคือกันเด้
ครับ ธรรมดาล่ะคนเฮาก็ต้องมักของสวยของงามธรรมดาแหละ
เออก็ทุกคนก็อยากได้แบบนั้นเบิดละวะ แต่ว่าบางคนก็อยากได้อยู่หั้งอยากอายจังซี่นะอยากได้อยู่หั้งบ่มีปัญญาจังซี่นะคำว่าบ่มีปัญญานี่ บ่ดีแต่หั้งบ่ดีที่สุด แต่ว่าคันคนมีปัญญานี่ก็คล้ายๆมีความรู้มีความฉลาด อันนั้นผ่าน ถ้าถึงบ่ได้เรียนหรือว่าถึงมีแต่อยากได้ซื่อๆนี่
มันก็สิฝืด
ผ่านยากนั่นล่ะ คันมีความรู้ทั้งได้เรียนสูงน่ะผ่านอยู่
ประมาณนั้นจ้ะ
เพราะว่าความรู้ปะทะกันประกอบกัน
ครับ
จังซั่นนะ
โอเค ก็ ประมาณนี้ถ้าสิดีก็คือ มันต้องเบิ่งโงเ่เฮงเนาะอย่างที่คุยกันเนาะแม่เนาะ
เอ
มันต้องเบิ่งโงเ่เฮงเบิ่งชื่อเบิ่ง
อ
ลายมือแล้วก็เบิ่งไพ่มันจั่งสิ
ประกอบกัน
มันสิประกอบ
คือว่าแม่ดูได้สี่อย่าง ถ้าแม่เห็นโต ได้เว้านำน่ะ แม่ฟันธงเลยว่าผ่านนะ
รู้ โอ้
บ่ผ่านคือบ่ผ่านผ่านคือผ่านนะ
อ๋อ
ถ้าแม่เบิ่งชื่อ
แม่บ่ได้โม้แม่นบ่น่ะ
เบิ่ง ฮะ
แม่บ่ได้โม้แม่นบ่
บ่แม่บ่ได้โม้ล่ะแม่อีหลี
<chuckles> ใช่ ครับ
แม่บ่ตั๋วลูกเจ้าของดอกแล้วแม่ก็อ่านหนังสือมาเท่าใดพอใดนะ
อืม ครับ
คือ แบบจำได้บ่บักหลาเคยเว้าเลี้ยงบักหลาเรื่องว่าบักหลาสิได้เมียสองคน
จากจำบ่ได้
มึงจำได้บ่ล่ะ
จำบ่ได้แล้วครับ
เออ
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผู้แรกบ่ได้อยู่นำกันได้ฮักกันหลายบ่ได้อยู่นำกันอันนั้น
อืมครับ
ผู้ที่สองนั่นก็
จำบ่ได้แล้วจำบ่ได้แล้ว
เออ
<chuckles> โอเคงั้นแค่นี้แล้วกันนะครับคุณแม่เดี๋ยวจั่งใดก็ไอ้ จั่งใดสิไปรบกวนใหม่อีกรอบแล้วกันขอบคุณนะครับคุณแม่
เออ เออโชคดีลูกโชคดี